สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Jinglebell Channel นะคะ วันนี้ค่ะเบลก็จะมาชวนทำชีสพายบลูเบอรี่คีโตนะคะ เมนูนี้ค่ะก็จะเหมาะสำหรับผู้ที่กำลังควบคุมน้ำหนักนะคะ หรือว่าต้องการลดน้ำตาลค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำฐานด้านล่างก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะคือแป้งอัลมอนด์ค่ะ เขาก็จะเป็นผงแบบนี้นะคะ ตัวนี้เขายังไม่สุกมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าอบให้เขาสุกนิดนึงค่ะ เนยสดค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าไมโครเวฟให้เขาละลายนะคะ ตัวผงอัลมอนด์ของเรานะคะ เวลาที่เราอบสุกแล้วค่ะ เขาก็จะมีสีเหลืองขึ้นนิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเขามาผสมกับเนยละลายค่ะ คลุกให้เขาเข้ากันค่ะ พอคลุกเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมากุลงพิมพ์กันค่ะ ตัวนี้เบลจะใช้เป็นถ้วยฟอยล์ค่ะ ของ S&S นะคะ เบอร์ 4002 ค่ะ เขาก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราก็จะใช้ช้อนนะคะ กุเขาให้เป็นฐานค่ะ กุเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปเข้าตู้เย็นให้เขาเซตตัวนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของครีมชีสกันค่ะ ตอนนี้นะคะคือเจลาตินค่ะ เดี๋ยวเราจะบูมเจลาตินก่อนนะคะ ใส่น้ำลงไปเลย ตอนนี้เราจะตั้งทิ้งไว้ให้เขาแข็งตัวก่อนนะคะ ใส่ครีมชีสลงไปค่ะ ตัวนี้เราจะตีครีมชีสให้เขาแตกตัวและเนียนขึ้นนะคะ ใส่กรีกโยเกิร์ตลงไปค่ะ กรีกโยเกิร์ตนะคะ เราก็หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปได้เลยค่ะ เขาจะเขียนข้างกล่องไว้แล้วค่ะ ตีให้เขาเข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะใส่วิปครีมลงไปนะคะ วิปครีมที่เราใช้นะคะ ตัวนี้เราจะเลือกแบบที่ไม่มีน้ำตาลนะคะ ตอนนี้เราจะใช้ผงหญ้าหวานแทนน้ำตาลนะคะ ใส่ลงไปเลย ผงบลูเบอรี่ค่ะ ใส่ลงไปพร้อมกันหมดเลยนะคะ วันนี้ค่ะผงบลูเบอรี่กับผงหญ้าหวานที่เบลเลือกใช้นะคะ ก็จะเป็นของ Clean Bakery ค่ะ ผงบลูเบอรี่ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นผงบลูเบอรี่ 100% ค่ะ ไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นนะคะ ไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลค่ะ ผงตัวนี้ค่ะก็จะเหมาะสำหรับผู้ที่ควบคุมน้ำตาล หรือว่าควบคุมน้ำหนักนะคะ ก็สามารถใช้ผงหญ้าหวานตัวนี้ได้เลย เราก็จะตีให้เข้ากันเลยค่ะ เดี๋ยวเจลาตินตัวนี้นะคะ ของเราก็แข็งตัวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าไมโครเวฟนะคะ ให้เขาละลายค่ะ พอละลายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ตีให้เข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปตักใส่ถ้วยกันค่ะ เราก็จะมาตักใส่ถ้วยกันนะคะ เราก็เขย่านะคะ ให้เขาหน้าเรียบตึงนิดนึง เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะนำไปเข้าตู้เย็นให้เขาเซ็ตตัวค่ะ เราจะมาตีวิปครีมกันนะคะ ตัวนี้ค่ะเบลจะตีแค่นิดเดียวนะคะ จะเอาไว้สำหรับแต่งหน้าค่ะ เดี๋ยวเบลจะผสมสีม่วงลงไปนิดนึงนะคะ ตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวเบลจะใส่หัวบีบเบอร์2นะคะ ตัวชีสเค้กของเราก็เซ็ตตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาแต่งหน้ากันค่ะ เดี๋ยวเบลจะใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ เราก็จะมาร่างโครงก่อนค่ะ ตัวนี้ค่ะเบลก็จะใช้วิปครีมที่เราตีเมื่อกี้นะคะ มาวาดค่ะ เบลก็จะวาดลักษณะคล้ายๆกับเขามีผมแอฟโฟนะคะที่เป็นฟูๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตกแต่งด้วยบลูเบอรี่ได้เลยค่ะ อย่างตัวช่องว่างนะคะ ตัวนี้เราก็จะบีบวิปลงไปนิดนึงค่ะ แล้วก็แปะเขาลงไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากเลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลย สีหวานมากๆเลยค่ะ ชิมแล้วนะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ อร่อยมาก บลูเบอรี่หอมมากเลยค่ะ เขาก็จะมีความอมเปรี้ยวนิดๆด้วยนะคะ เพราะว่าสูตรนี้ค่ะเบลไม่ได้ใส่น้ำเลมอนเลย ก็คือเราจะได้ความเปรี้ยวจากผงบลูเบอรี่ค่ะ กำลังดีหอมมากๆ เป็นไงคะเมนูนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ไม่ต้องใช้เตาอบด้วยค่ะ ยังไงว่างๆเพื่อนๆก็ลองไปฝึกทำกันดูนะคะ ในส่วนของผงอัลมอนด์นะคะ ถ้าใครไม่มีเตาอบค่ะ เราก็สามารถเอาไปคั่วในกระทะได้ค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ พอเขาเริ่มเป็นผงสีน้ำตาลอ่อนๆค่ะ เราก็ปิดไฟค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เบลด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ไปแล้ว